เฮ้ยแถวเนี้ยใครเหรอวะ มีอะไรมั่งเนี่ย นี่อะไรเนี่ย ใช้ยังไงเนี่ยทำอะไรได้บ้าง <coughs> มีน้ำชาไหมเนี่ย น้ำชาไม่มี มีแต่น้ำเกลือ อ้าว นี่ข้ามาถึงแล้วใช่ไหม โรงเตี๊ยม MD Medical Spa บ้าวะ สงสัยจะหลอน โอ้ย เดินทางมาไกลมากเลย ทั้งโควิด ทั้งระเบิดสงคราม น้ำมันก็แพง เดินเท้ามาเนี่ย ข้ามน้ำข้ามทะเล แม่ง รู้ไหม เป็นอะไร เป็นพิษ พิษอะไรวะ หมาบ้าแน่เลยพิษเศรษฐกิจเนี่ย ช่วยอะไรได้บ้าง ช่วยอะไรกูบ้างได้ไหม ของไม่ขึ้น พี่มี คนบ้า ใครจะขึ้น พี่ไม่สน พี่จะลด ให้ทุกคนสวยกลับบ้านกันไป แพ็กเกจ A Dysport Filler Plexr วิตามินฉีดผิว หน้าใสไร้สิวฝ้า แพ็กเกจ B Dysport Filler ร้อยไหม ยกกระชับผิวหน้า แพ็กเกจ C Dysport Radio Frequency HIFU แก้ปัญหาผิวหน้าหย่อนคล้อย แพ็กเกจ D Radio Frequency Plexr HIFU สวยใสไร้เข็มไปเลยจ้า
แล้วความสวยคุณจะเหนือกาลเวลา MD Medical Spa Botox Filler ร้อยไหมกับรางวัลการันตีล่าสุด Medical Spa ดีเด่นของ Orange County แวะมาให้เราดูแลความสวยที่ MD Medical Spa นะคะ